กลับมาต่อในตอนที่ สิบห้า นะครับ ในตอนที่ สิบห้า นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้วิธีการนะครับ แยกวัสดุมวลรวมของไม้แบบครับ ไม้แบบนะครับ นี่คือไม้แบบนะ เนี่ยไม้แบบครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่นี้นะ มันจะมีนะครับครับ มันจะมีโครงคร่าวเลยนะ นะครับ ไม่งั้นมันทำอย่างนี้ไม่ได้ มันมันต้องมีการยึดนะครับต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ไปดูใน YouTube นะ ว่าเวลาทำไม้แบบมันเป็นยังไงนะครับ มีค้ำยันด้วยนะครับ อะไรพวกนี้ครับ มันคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อนะ แล้วก็มีส่วนที่เป็นตะปูนะครับ ตะปู ตะปูเนี่ยเอามาตอกนะนะครับ ซึ่งก็จะมีส่วนประกอบตามนี้นะครับ ก็เอาง่ายๆนะครับอ่ะถ้าเราไปดูนะหนึ่งหนึ่งก็คือไม้แบบหนึ่งคือไม้แบบเลยนะครับ ตัวไม้แบบเองสองก็คือพวกโครงยึดนะโครงคร่าวนะครับนะยึดมันนะครับ แล้วก็สามก็คือตะปู ตะปูครับ ตะปูใช้ยึดนะครับ ยิงเข้าไป ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันสามารถจะคิดแยกได้ด้วยการจดสถิตินะครับ ถ้าเราดูจากสถิติเนี่ย เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ในการประมาณการได้ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอ้างอิงกับการคิดงานราชการนะครับ ซึ่งนะครับผิดพลาดประการใดผมก็ไม่ค่อยเก่งนะในงานราชการ แต่ก็พยายามอ้างอิงตัวเลข factor นะที่มีการบันทึกไว้มาใช้ประโยชน์นะครับ โอเค เราลองมาดูนะ เราไม่จำเป็นต้องเขียนตะปูจริงครับ เราไม่ต้องเขียนนะไม่ต้องเขียนพวกโครงนะครับของไม้แบบนะ เขียนแค่ไม้แบบอย่างเดียวพอนะ ตะปูไม่ต้องเขียนครับทำยังไง ลองมาดูกันเลยครับโอเคครับ ก่อนอื่นเลยให้ดูภาพก่อนนะ เพราะว่าในห้องเรียนของเราเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะครับที่เป็นผู้รับเหมาหรือเป็นวิศวกรคุมงานนะครับ เพื่อเคลียร์เนี่ยจะให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปที่ YouTube นะครับ หรือไป Google ก็ได้ครับ พิมพ์ว่าไม้คร่าวนะครับ แล้วก็ไม้แบบนะไม้คร่าว ก็จะเห็นนะครับนะมันจะมีลักษณะแบบนี้ครับ เห็นไหมตัวไม้แบบเองนะครับ ก็จะเป็นแผ่นไม้แผ่นเหล็กนะหรือเป็นไม้อัดนะครับ ซึ่งก็มันแล้วแต่นะครับ เราจะใช้อะไรนะครับ ตัวเนี้ยซึ่งปกติที่ผมคิดในตอนคลิปที่ผ่านมาเนี่ยจะคิดเป็นตารางเมตร แล้วก็เหมาเลย ซึ่งงานเหมาเนี่ยมันจะรวมทุกอย่างไปเลยนะ ตั้งแต่ค่าทำงานนะครับเนี่ยเนี่ยมีโครงโครงเนี่ยเขาเรียกโครงคร่าวนะโครงคร่าวนะคอควายรอเรือไม้เอกออ่างวอแหวนโครงคร่าวนะเนี่ยยึดนะครับไอ้ตัวไม้แบบเดียวมันไม่พอนะจะต้องมีโครงคร่าว แล้วก็ในการยึดเนี่ยมันก็ต้องมีนะพวกค้ำยันนะหรือไม่ก็มีพวกตะปูด้วยนะครับนะแต่ถ้าเราตีเหมาไปเลยค้ำยันกับไอ้ตัวโครงคร่าวเนี่ยก็ตีเหมาไปด้วยกันเลยนะครับ เพราะว่ามันก็ในส่วนที่เป็นตัว footing เนี่ยนะครับ ก็น่าจะทำได้ เพราะว่าเราเราก็ใช้ไม้มาทำนี่แหละนะครับนะโอเค แต่ถ้าเป็นเสาเนี่ยต้องแยกต่างหากนะถ้าเสาอาคารเนี่ยคงต้องมีค้ำยันแยกต่างหากนะครับ แต่ตัวฐานรากเนี่ยไม่ต้องมีไม่ต้องมีนะครับโอเค เราก็ต้องแยกออกมาเป็นส่วนๆครับ ส่วนแรกก็คือตัว ตัวไม้แบบเองนะครับ ตัวไม้แบบเองซึ่งนะครับ คือตัวไหน ก็คือตัวนี้ครับนี่ตัวนี้เนี่ยตัวส่วนไม้เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยเขาเรียกไม้แบบ นะครับ ก็ต่อไปครับก็คือตัวต่อไปคือไอ้เนี่ยโครงยึดนะครับโครงคร่าวเนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยโครงคร่าวยึดแล้วก็มีตะปูนะครับ โอเคเคลียร์นะเคลียร์นะทุกคนดูภาพไปดีนะครับเนี่ยนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเขียน ไอ้พวกนี้ทั้งหมดนะครับมันเสียเวลาเราใช้หลักการคือข้อมูลสถิติเอา นะครับข้อมูลสถิติเอาก็คือจะจดบันทึกไว้ว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับมันมันก็ทำซ้ำๆและซ้ำอีกเนี่ยมันก็มีข้อมูลสถิติ ข้อมูลสถิติหลายคนอาจจะงงเอางี้เอางานผมเป็นหลักดีกว่าอธิบายก่อน ผมเนี่ยนะครับทำ design build นะโรงไฟฟ้าแก๊สชีวภาพ นะผมเองก็ประสบการณ์ก็ยี่สิบเอ็ดโครงการนะ ผมทำมาครึ่งทางเนี่ยสิบกว่าโครงการเนี่ย ด้วยการที่ผมทำบ่อยๆเนี่ยผมจะมี sense ละ คือถ้าผมรู้ว่าเนี่ยนี่คือโรงแป้งสามร้อยตัน ผมรู้เลยว่าถ้ามีพื้นที่ขนาดนี้ โครงการนี้จะราคากี่บาท แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันขึ้นอยู่กับวัสดุก่อสร้างเนี่ยมันต้องไม่เปลี่ยนราคามากนะแต่ผมจะจำได้ว่า เปอร์เซ็นต์เนี่ยของ งานเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับถ้ามันไม่ต่างกันมากนะอย่างเช่นผมจะรู้เลยว่าถ้าโครงการเนี้ย มีมูลค่าเนี่ยห้าสิบล้าน ท่อเนี่ยมันจะอยู่ประมาณห้าล้านบาท นะครับอย่างเงี้ยท่อวาล์วเนี่ยนะถ้าเป็นวาล์วแบบ manual เนี่ยเป็น butterfly valve อะไรเงี้ยก็อยู่ที่แปดแสนบาทอย่างเงี้ย เราจะรู้พอชั่นของมันคือเปอร์เซ็นต์ของมันว่าเป็นยังไงนะครับประมาณนี้นี่คืออารมณ์แบบว่าทำบ่อยๆจะรู้หรือถ้าผมทำงานแบบถังคอนกรีตอย่างเงี้ย นะครับคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างเงี้ยเป็นถังแบบ mixing tank ที่ผมทำด้วยคอนกรีตเนี่ยผมจะรู้เลยว่าถ้าผมมีถังขนาดสี่คูณสี่ เนี่ยแล้วผมจะคิดเลยไม่ต้องคิดอะไรมากผมคิดเลยปริมาตรคอนกรีต ถ้าปริมาตรคอนกรีตเท่านี้ เหล็กเส้นจะใช้กี่กิโล ไม้แบบเท่าไหร่ เสาเข็มเท่าไหร่อย่างเงี้ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์พอชั่นตรงเนี้ยซึ่งทำให้เราสามารถคิด estimate โครงการได้อย่างไวๆ แล้วก็แม่นยำด้วยแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของ โครงการใกล้เคียงกันนะครับ อย่างนี้แหละมันคือหลักการง่ายๆดังนั้นเองหลายคนอาจถามว่าเอ๊ะทำไมไม่คิดให้ละเอียดก็ estimate ไง <laughs> ประมาณการแล้วมันก็ based on ประสบการณ์ถูกไหมครับแล้วก็ฐานข้อมูลเดิมใช่ไหมประมาณนี้นะ นะคงจะเข้าใจนะครับประมาณนี้นะอ่ะโอเคครับเรากลับมาของเราเลยดีกว่านะครับมาที่โมเดล เอาละครับเราก็กดไปที่ QuickBOQ ครับ และตอนนี้ครับเราก็จะมาในส่วนที่เป็นนะครับไม้แบบ ดับเบิลคลิกนะ นี่ครับแบบหล่อคอนกรีต ซึ่งในกรณีนี้นะครับเราจะอ้างอิงงานราชการนะครับนะก็เขาคิดยังไงนะครับ เอาละนะครับในส่วนแรกครับในส่วนแรกเลย นะครับในส่วนแรกตรงนี้ครับ เราจะแก้ให้เป็น ตัวไม้แบบนะครับหนึ่ง ไม้แบบนะครับ ไม้แบบเนี่ยนะครับ เราจะใช้เป็นไม้จริงนะครับ เป็นไม้จริงนะครับ เป็นไม้จริง ก็จะเป็นไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นไม้จริงนะครับ โดยเราจะคิดนะครับ ตามราชการคือราชการบอกว่าถ้าใช้ไม้แบบนะครับ หนาหนึ่งนิ้วนะครับ หนาหนึ่งนิ้ว คือไม้แบบเนี่ยหนาหนึ่งนิ้วไม้แบบนี้หนาหนึ่งนิ้วนะครับ ข้อจากข้อมูลนะครับหนึ่งนะครับ ตารางเมตร ไม้แบบ จะประมาณมีปริมาตรประมาณหนึ่งลูกบาศก์ฟุตนะครับรอบอฟุตอ่ะนี่คือนี่คือฐานข้อมูลที่ผมได้มานะ ประมาณการว่าหนึ่งตารางเมตรไม้แบบเนี่ยถ้ามีหนึ่งตารางเมตรเนี่ย ก็จะประมาณหนึ่งลูกบาศก์ฟุตมันเป็นปริมาตรนะครับอ่ะประมาณนี้นะ อันนี้จากข้อมูลนะครับที่นะมีอยู่ซึ่งก็ลองวัดดูจริงหรือเปล่าว่ามันใช่ใช่หรือเปล่านะลองดูอีกทีนะอ่ะก็โอเค แต่ไม่เป็นไรเราเราตามนี้ก่อนนะตามตามข้อมูลเขาดังนั้นเองเนี่ย ด้วยตรงนี้ครับ factor มันใกล้มันเท่ากันพอดีไงถูกไหมครับนั้น factor ตัวคูณไม่ต้องมีถูกไหมเราเปลี่ยนหน่วยก็พอครับตรงนี้เป็นลูกบาศก์ฟุตเลยครับรอรอบอจุด for จุด ถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็นลูกบาศก์ฟุตเลยนึกออกไหมครับทุกคนเคลียร์เนาะลูกบาศก์ฟุตเลยนะครับ นี่ลูกบาศก์ฟุตเลยนะโอเคนะครับ ก็ตัวคูณศูนย์จุดสิบเปอร์เซ็นต์นะนะครับ factor ตัวนี้ไม่ต้องมีเพราะว่ามันเท่ากันพอดีหนึ่งต่อหนึ่งพอดีนะครับโอเคราคาก็ ผมไม่รู้ราคานะไม้ก็แหมเอาสี่ร้อยสิบไหมค่าของนะสี่ร้อยสิบค่าแรงไม่ต้องคิดนะครับ ค่าแรงเป็นศูนย์นะไม่ต้องคิดไม่มีนะครับ ค่าแรงไม่ต้องคิดนะคิดแต่ไม้แบบนี้ก็ตกละห้าพันเก้านะครับอ่าอันนี้ไม้แบบนะครับ แต่แต่อ่าอาคารหนึ่งชั้นเนี่ยมันใช้ซ้ำได้นะครับ มันใช้ซ้ำได้นะครับดังนั้นเองเนี่ยมันต้องใช้ซ้ำได้ ถ้าเราคูณ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันคือใช้ซ้ำหนึ่งครั้งถูกไหมก็คือถ้าเราใช้สองครั้งถูกไหมหนึ่งหารสองเนี่ยมันคือ ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่ผมจำไม่ได้จริงๆตัวเลขของราชการเนี่ยนะครับต้องขออภัยนะเดี๋ยวให้คนไปดูเองนะผมไม่ผมไม่ได้ทำงานราชการก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจจำมากนะเพราะว่าคิดแบบราชการผมก็เจ๊งอะนะครับผมไม่คิดเลยแล้วนะผมรับเหมาอะไรผมเนี่ยผมก็คิดตามจริงนะครับผมไม่เอาหยาบๆแบบนี้นะนะครับไม่ไม่ได้ก้าวล่วงนะแต่คิดหยาบๆอย่างนั้นผมไม่เอาครับนะสำหรับผมนะผมต้องคิดแบบเน็ตๆเพราะว่ายังไงก็เดี๋ยวซวยนะครับโครงการเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้านอย่างเงี้ยพลาดมาแล้วยุ่งนะครับนะนะครับนะโครงการแสนสามสี่ห้าแสนก็เหมือนกันนะผมก็ไม่คิดแบบนี้แหละนะมันมันหยาบไปนะครับมันมันเสี่ยงนะอ่ะโอเคเราก็มาใส่ factor ตัวคูณครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับเราก็ ใช้มาเท่าไหร่ดี อ่ะ คลิกขวาครับ คลิกนะ แล้วก็ คลิก อ่ะ ผมเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมเอาคูณหนึ่งคูณกับ ศูนย์จุด เอา ศูนย์จุดหก แล้วกันนะ <laughs> ไม่ ศูนย์จุดห้า นะ เอา ศูนย์จุดหก แล้วกันนะ เป็น factor นะ ใช้ซ้ำแล้วกันนะ โอเค apply นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับนะคำตอบก็คือ สาม ห้า หก สี่ อันนี้คือ based on ใช้ซ้ำประมาณหนึ่งครั้ง ก็คือ เราทำให้แบบเสร็จแล้วอ่ะ เนี่ย แล้วก็งัดออกมา สมมติเราทำคาน ทำส่วนคานใช่ไหม ทำเสร็จปุ๊บ แล้วก็งัดในแบบออกมา มันก็เสียหายบางส่วน แล้วก็เอาบางส่วนมาใช้ซ้ำทำเสา ประมาณนี้นะครับ หลักการประมาณนี้นะ โอเค ต่อไปครับ ตรงนี้ ทุกคนดูนะ ไอ้ไม้แบบเนี่ยนะครับ มันจะตามตามไม้แบบตามสถิติเนี่ยบอกว่า โครงคร่าวไม้คร่าวไม้คร่าวที่ใช้ในการยึดไม้แบบเนี่ย มันจะใช้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของไม้แบบ นะครับ วิธีการคือเราก็ใส่อีกแถวหนึ่งครับ ดูการ copy นะ เรา copy ข้อมูลไม้แบบครับ คลิกหนึ่งครั้ง select คลิกขวา copy ข้อมูลทั้งหมดไปยังแถวใหม่ นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เสร็จละ เราก็ คือฐานข้อมูลมันจะ copy ลงมาครับ นะครับ แล้วเราก็ copy อีกครับ คลิกขวา นะครับ แล้วก็ copy อีก อ่า อันนี้คือไม้แบบนะครับ อันนี้ อ่ะ เรา บอกว่า ไม้คร่าว ไม้คร่าวนะครับ แล้วตัวนี้ครับ จะเรียกว่าตะปู อ่า โอเค นะครับ เอาละ ไม้คร่าวจะคิดเป็น นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวไม้แบบ ทำยังไง factor เราคลิกตรงนี้ครับ คลิกขวา edit function นะ ตัวคูณครับ เราก็เอานี้มาคูณกับ ศูนย์จุดสาม ไงครับ ถูกไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือเอาคูณ สามสิบ หารร้อยก็ได้ อันเดียวกันแหละ นะ ศูนย์จุดสาม นะครับ factor สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบ นะครับ ในร้อยอ่ะ ศูนย์จุดสาม อ่ะ กด apply ครับ เราก็จะได้ไม้คร่าวนะครับ อยู่ตามนี้เลยครับ นี่ประมาณ นะครับ นะ ศูนย์จุดสามสาม นะ หนึ่ง หนึ่งจุดสาม โอเค ไม้คร่าวนะ อันนี้ก็ตกตามนี้ครับ อันนี้ ศูนย์จุดหก อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่งแปด คลิกขวาดูอีกทีนะ อ่า นี่ครับ ตามนี้นะครับ ต่อไปครับ ตะปูคิดยังไง นะครับ ตะปูเนี่ยนะครับ ก็ หนึ่งตารางเมตรใช้ ศูนย์จุดสองห้า กิโลกรัม นะครับ เอ๊ะ ศูนย์จุดสาม หรือ ศูนย์จุดสองห้า ไม่รู้ อ่ะ ศูนย์จุดสองห้า ดีกว่านะ อันนี้คือผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ค่าที่อ่านได้ครับ ตรงนี้ก็คือ factor ก็คือหนึ่งครับ คลิกขวา edit แล้วก็ factor คือหนึ่งครับ คือถ้าไม่มีแล้วก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ นั่นก็คือหนึ่ง นะครับ แล้วก็ มันคือหนึ่งตารางเมตรอ่ะ จะมีตะปู ศูนย์จุดสองห้า กิโลกรัมครับ แล้วก็ใส่ไฟอ๋อ ขออภัย ตัวคูณไม่ใช่หนึ่งครับ ตัวคูณคือหนึ่งคูณกับ ศูนย์จุดสองห้า ก็คือหนึ่งตารางเมตร คูณกับ ศูนย์จุดสองห้า กิโลกรัม อ่า กด apply เราก็ได้กิโลกรัมครับ ของตะปู นี่เป็นกิโลกิโลกรัมครับ ถูกไหมนี่คือกิโลกรัม อ่า โอเค ตะปูเนี่ยนะครับ ต้องขอบอกว่าผมไม่รู้ราคาจริงนะ อันนี้ผมใส่ไปเลยนะ ตั้งเทียนนะครับ เอา ตีเหมาไปตะปูก็มีเบอร์ต่างๆมันเอาสี่ห้าบาทเลย สี่ คือตอนนี้เหล็กมันขึ้นไง แล้วก็ราคาผมต้องไปเช็คเองนะครับ อันนี้อย่าไปเชื่อผมทั้งหมดนะ ดูตามนี้ไปแล้วก็ไปกรอกเองนะครับ อย่าไปสนใจเรื่องราคานะ นะครับ ไปกรอกกันเองไปเช็คเองนะครับ นะ อ่ะตามนี้นะครับ โอเค ต่อไปเหลืออีกตัวหนึ่งครับ ขาดอะไร ไม้แบบ ไม้คร่าว ตะปู นะครับ ขาดอะไร ขาดค่าแรงครับ นะ แยกค่าแรงต่างหากออกมา นะครับ เพราะว่าบางคนเหมาค่าแรงอย่างเดียวไง อ่ะ คลิกขวาที่ตะปูครับ แล้วก็กด select ก่อนนะ คลิกขวาแล้วก็ copy ครับ แล้วก็บอกว่าเป็น สี่ ค่าแรง ค่าแรงไม้แบบ นะครับ โอเคนะครับ ก็ factor ไม่มีนะ ค่าแรงไม้แบบครับ มันคือหนึ่งตัวคูณหนึ่ง นะครับ อ่า นะครับ ตัวคูณหนึ่งไปเลยนะ นะครับ ก็คือมันคิดตามจริงนะครับ นะ ค่าแรงใช้ซ้ำไม่ได้นะ <laughs> นะ เออ นะครับ อันนี้ก็คิดตามจริงไป แต่เราเราคิดสูตรสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ต้องต้องใส่ด้วยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันคือปริมาณที่เราเผื่อนะครับ เพราะฉะนั้นค่าแรงก็เปลี่ยนแปลงตาม เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยนะ บางทีมันเผื่อหรือขาดนะครับ ตรงนี้เราก็คิดเป็นกิโลกิโลกรัมครับ เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือ สิบสามจุดสอง กิโลกรัม เห็นไหมครับ ค่าแรงไม้แบบ เฮ้ย ค่าแรงไม้แบบไม่ใช่ ค่าแรงไม้แบบก็คิดเป็นตารางเมตรสิ ไม่จะเป็นสิบสองกิโลกรัมทำไม มั่วแล้วเนี่ย เออ ขออภัยครับ ค่าของเป็นศูนย์นะ ไม่คิดนะครับ ค่าแรงเราคิดตารางเมตรเท่าไหร่ดี หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ อ่า เรียบร้อยครับ คราวนี้กด refresh อ่ะ สรุปก่อน สรุปก่อน ไม้แบบนะครับ หนึ่งตารางเมตร เท่ากับ หนึ่งลูกบาศก์ฟุต แล้วใช้ซ้ำ factor ศูนย์จุดหก ต่อไปครับ ไม้คร่าว ไม้คร่าวคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ศูนย์จุดหก ครับ นะครับ เพราะว่าใช้ประมาณ สามสิบ จากข้อมูลสถิตินะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปครับ ตะปูเนี่ย หนึ่งตารางเมตร ไม้แบบเนี่ย ใช้ตะปู ศูนย์จุดสองห้า กิโลกรัม แล้วค่าแรงนี่คิดเต็มครับ ไม่เผื่อ เพราะว่าเราคิดงานจริงครับ กดครับ refresh ครับ แล้วลองดูครับ ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันราคาตามนี้เลยครับ นั้นไม้แบบเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยแบบหล่อคอนกรีตเนี่ย ราคาตอนนี้นะครับ total เลยถ้าเรากด drop down เมนูนะครับ เห็นว่าแบบหล่อคอนกรีตเนี่ยอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาท นะครับ ซึ่งก็ประกอบด้วยไม้แบบ ไม้คร่าว ตะปู แล้วก็ค่าค่าแรงไม้แบบครับ เห็นไหม นี่เห็นแล้วเห็นแล้วครับนะ นี่คือการคิดอย่างละเอียดเลยนะครับ โดยการใช้ข้อมูลสถิตินะ ซึ่งจะสังเกตเห็นนะว่าถ้าข้อมูลเนี่ยมันเยอะเนี่ย มันก็จะต้องใส่ แต่อย่าลืมนะครับ มันเหนื่อยแค่ครั้งแรกนะ เพราะว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ย เรามีฐานข้อมูลเนี่ยนะครับ เราเก็บ Database ไว้เนี่ยมาใช้ซ้ำได้ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การใช้คำสั่งนะครับ ส่งออก Database แล้วอัปเดตเข้ามาใหม่ครับ ด้วยวิธีนี้นะครับ เราจะสร้างส่วนที่เรียกว่า Database ครับ โอ้โห และทุกคนจะได้มีความสุขกับการ Database ครับ Database นี่เป็นอะไรที่คนไทยเนี่ยไม่ค่อยสนใจนะครับนะ เวลาเราผมทำอะไรก็ตามนะ เวลาผมไปที่ปรึกษา bim เนี่ยนะครับ หรือทำงานเรื่องงานประเภทนี้ผมไปนะ ลูกน้องเนี่ยหรือคนทำงานเนี่ยนะครับของบริษัทต่างๆจะบอกว่า โห ผมต้องทำ Database เยอะขนาดนี้เชียวเหรอ ผมก็ตอบว่าใช่ครับพี่นะครับ เฮ้ย มันจะทำได้เหรอ มันเหนื่อยนะ ผมบอกว่าพี่ครับ มันเหนื่อยครั้งแรกครับ แต่พี่อ่ะถ้าไม่ทำเนี่ย พี่จะเหนื่อยทั้งชีวิตนะครับ ถ้าทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเดิมๆเนี่ย มันเสียเวลาเสี่ยง error ด้วย แต่ถ้าเรายอมเสียเวลามาสร้าง database นะครับ แล้วตรวจสอบตัวทานให้ดีเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยมันเหนื่อยจริงๆครับ ผมยอมรับนะ ก็คิดเยอะ แต่ครั้งที่สองเนี่ยมันจะติดจรวดเลยครับ มันจะเป็นความไวของปีศาจ นี่แหละที่คำพูดที่ผมพูดถึง ความไวเป็นของปีศาจมันคือตรงนี้แหละครับ คือเราจะต้องสร้าง database ที่ดีครับ The winner คือคนที่ครอง database ครับ ในโลกของการก่อสร้างในการออกแบบนะ เพราะว่าการทำซ้ำเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ล้าสมัยแล้ว เราเขียนโค้ดมาเพื่อให้หุ่นยนต์มาทำแทนนะครับ ในอย่างเครื่องจักรโรงงานแต่ก่อนใช้มนุษย์ทำใช่ไหม ไม่เอาแล้ว มันเสียเวลามนุษย์เราเนี่ยมัน error ง่ายนะ มันเหนื่อย มันทำผิดพลาดง่ายนะครับ ลางานบ่อยด้วย เขาใช้ robot เลย ใช้ arm ครับ ใช้เครื่องจักรช่วย เหมือนกันครับ ในโลกของการก่อสร้างเหมือนกัน ถ้าเราออกแบบทำอะไรก็ตามแบบนี้ครับ คิดราคาแบบนี้ เราคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ ไม่ทำฐานข้อมูลนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย มันก็จะแพ้คนที่มี database ที่ดี และเดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะครับ อย่ามองเป็นเรื่องน่าเบื่อนะ อย่ามองเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ ทำได้จริงนะครับ โอเค คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเรียนรู้วิธีการสร้างระบบฐานข้อมูล Database บน Excel Export และ Import เข้ามาครับ โดยเราจะเริ่มกับการสร้างระบบฐานข้อมูลเหล็กเส้นนะนะเหล็กเส้นก็คือเราจะคิดเหล็กทั้งหมดเลยที่มีอยู่นะครับ คิดราคานะ ถ้าเรามีเหล็ก ดี บี สอง ดี บี นะครับ ยี่สิบ อย่างเงี้ย เอ่อ ทำยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ